Rhythm.
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการเล่น combo ของ อ่าไม่ใช่เล่น combo ดิผมผิดนะครับ เป็นการเล่นโหมดใหม่นะครับ บิดสนั่นเมือง เป็นโหมดที่แบบว่าเล่นแล้วเราจะได้รับของรางวัลครับ แต่ผมไม่มั่นใจนะว่า มันได้จริงหรือเปล่า เมื่อกี้ผมก็ไปเล่นมาแล้วนะ นี่ครับ บิดสนั่นเมืองของรางวัลที่เราจะได้ก็จะมีดังต่อไปนี้ ดูเองแล้วกันนะ เล่นให้ครบ ยี่สิบ เกม ใครมันจะไปเล่นวะ โอเค เดี๋ยวเราลองกดแบบตั้งเริ่มเลยแล้วกันนะครับ คือผมก็จะเล่นให้ดูสักสอง สองเกมแล้วกันเนาะ ถ้าแพ้เราก็กดออกหาคนใหม่ ไปครับ โดยในเนี้ยเราไม่สามารถทุกคนจะมีความเท่าเทียมกันนะ ต่อให้เอาวิชามา นี่แล้วเราก็สามารถเลือกขับรถได้นะครับ มียันกระทั่งวาร์ป เอ้ยไม่ใช่เวฟนะครับ นี่ความเร็วของเวฟก็จะเต็มที่ทุก คือเรายิ่งแบบว่าถ้าเราชนะไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ผมแพ้มาสองเกมติดแล้ว ยิ่งแบบว่ามี skin สวยเท่าไหร่ยิ่งมีแบบว่า ความเร็วเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะ โอเค เหมือนฝั่งนู้นจะมี skin นะครับ โอเค โดด โอ้ ไฟแดง เอาจริงดิ ฝั่งเรามีไฟแดง ฝั่งนู้นไม่มี เฮ้ย เนี่ย แล้วถ้ามีไฟแดงนะ มันไปไม่ได้ทุกคนดู เหมือนเรา เหมือนตั้งใจอ่ะ ใครอยู่ฝั่งนี้แพ้ตลอดป่ะทุกคนอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย คือที่ฝั่งนู้นอ่ะ มันไม่มีไฟแดง คือระยะไฟแดง เนี่ย อันนี้ก็ชนอีกนิดนิดหน่อยหน่อยนะ ผมว่า จี เอ็ม เขาทำโหมดนี้มาค่อนข้างแย่หน่อยนะ ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยดีเลย คือเริ่มเกมมาก็เจอไฟแดงแล้ว เนี่ย แล้วดูไฟแดงทุกคน เราต้องรอ แล้วดูฝั่งนู้นไฟแดงระยะต่างกันมากอะ แค่เปิดมาฝั่งนู้นไม่เจอไฟแดงเลย อะไรเนี่ย ตลกเหรอที่ทำกันอย่างเงี้ยนะ โอ้ ดูเซ็งมากเลยนะตอนนี้ผมอะ เจอไฟเขียวบ้าง แพ้แล้ว ดูระยะทางนี้ แพ้ด้วยระยะนั้นเนี่ยนะ เดี๋ยวเราออกไปรับรางวัล ดูนะ อันนี้คือผมเข้าเกมแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าเล่นไม่จบหรือว่าไงนะ ดูนะ ถ้าผมกดไปยังรับรางวัลก็ไม่ได้นะ ไม่รู้เป็นอะไร ผมเล่นไม่จบหรือว่าไงก็ตามครับ เดี๋ยวผมสร้างห้องเอาให้ดูกัน โอเค ไปไปไป ผมก็ไม่เข้างงเหมือนกันนะว่าอยู่ดีทำไมมันถึง อ่ะ เนี่ยผมอยู่ฝั่งซ้ายนะรอบเนี้ย ขวานะรอบเนี้ย ไอ้ฝั่งขวาทำไมสมะสนามดูเหมือนฝั่งซ้ายจังวะ เห็นปะ คือเขากว่าเขาจะเจอไฟแดงอะ คือนู่นอะ มาไประยะหนึ่งแล้ว แล้วไฟแดงทำไมมันถึง แบบไม่มีระยะเวลา เออ อะไรวะ เออ มันมีระยะประมาณประมาณนี้นะ โน่นนี่นั่นอะ ดูชัดมากเลย ใครที่อยู่ฝั่งนี้ได้เปรียบนะทุกคน อ้าว แต่พยายามอย่าระวังอย่าให้ชนนะถ้า reset ใหม่นี่คือช้ามาก โอ้มีการสาดน้ำบังหน้าด้วยแต่ก็ ปล่อยให้มันชนไปเลยทุกคนแล้วพอมัน เห็นปะเขายังตามไม่ทันเลย อุ้ย โอ้ยเขาตามทันแล้วเขาตามผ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 มทันแล้วมัวแต่มองหลัง โอ้ไฟแดง เบื่อมากเลยตรงที่ทำไฟแดงไฟเขียวขึ้นมาเนี่ย ดูนะ เขายังตามผมไม่ทันเห็นปะ ไม่สนแล้วชนแม่งซะเลย ยืนเต้นฮาเลยกลางถนน เห็นปะทุกคนคนที่อยู่ฝั่งขวาจะได้เปรียบฝั่งโน้นนะ เออว่ะใช่จริงด้วยมันไม่ได้เป็นที่ผมคิดแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าเป็นความจริงว่ะทุกคนดูดิเนี่ยเขายังตามผมไม่ทันเลย ชนะได้หนึ่งร้อยนะครับ เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเราซื้อรถคันนี้ได้เอาคันนี้ละ ไม่อ่ะซื้อเลย อ้าวเฮ้ย ใช่ปะยังไม่ได้นะทุกคนผมยังไม่ได้ซื้อรถ ไปรอบนี้ นี่โดดสองที ไม่รู้ว่าเขาเพิ่งเล่นหรือว่าเขา เป็นยังไงนะครับเอ้ยรอบนี้อ๋อผมเล่นไม่จบด่านทุกคนเมื่อกี้ทำไมผมไม่ได้รับรางวัล ผมก็นึกว่าเนี่ยเพราะว่ามันเปลี่ยนไปแล้วไงสถามอ่ะ อ่า โอเคผ่าน แล้วมาเต้นอะไรกลางถนนวะเนี่ย อ้าวเนี่ยโดนนิดนึงก็ปลิวแล้ว ฝั่งขวาได้เปรียบนะทุกคนดูดิ ไม่รู้ว่าเขาไม่ชำนาญหรือว่าไงนะ แต่รู้สึกว่าคนที่อยู่ฝั่งขวามักจะได้เปรียบตลอดเลยนะ จริงเมื่อก่อนหน้านั้นผมก็เล่นไว้หนึ่งเกมสองเกมนะ ฝั่งขวาได้เปรียบทุกคนส่วนฝั่งซ้ายนี่คือยังหงอยเลย เอ้า เสมอเหรอ เอ้ายังไงอ่ะ โอเคได้นะมันไม่ใช่บั๊กแต่ว่ามันต้องเล่นให้จบไง เอ้ผมแลกได้ยังวะ แต่ว่า ไหน แลกสงกรานต์โทเทนอ้อโอเคแลกได้นะ ซึ่งมันมีอันที่ผมอยากได้อยู่นะเก็บเหรียญไปสร้างบ้าน ครั้งที่อ่าครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควรผมอยากได้มากเลย
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
แต่ผมมองว่า เอ่อเป็นเหมือนเสียงเนาะ ข้อความด่วน กำหนดเอง
วิวแจมสุด
อ่าไหนวะของใหม่นี่หรอ ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
อย่าให้มีครั้งที่สองมันจะตายแล้วเพื่อนพี่ ตรงนี้พี่ชุบผมได้นะ เก็บเหรียญไว้ซื้อบ้านเหรอ
เฮ้ย
ชุบให้ครับ ขอบคุณครับ
ตามมา เข้าวงเร็ว พบศัตรูแล้ว
เขามากน้อง
งั้นเราเปลี่ยนจากคำว่า
ขอยาหน่อย
ชุบได้ครับ สวัสดีครับ
อดทนไว้
อันนี้แล้วกัน บันทึก เรียบร้อยครับคำพูดของพี่ยัดนั่นเอง วันนี้ก็ประมาณนี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ